การตัดสินใจมีผลต่อชีวิต คุณอาจเคยได้ยินมาบ้าง ชีวิตนั้นเป็นผลจากการตัดสินใจของคุณเอง คุณรู้สึกอย่างไรกับประโยคที่พูดไป นับจากนี้คุณต้องตระหนักเอาไว้ว่า สิ่งที่มีอำนาจต่อการดำเนินชีวิตของคุณคือการตัดสินใจ ทุกการตัดสินใจและทุกทางเลือกของคุณมีอิทธิพลต่อชีวิตมาก สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ล้วนมาจากการเลือกและการตัดสินใจของคุณในอดีตทั้งสิ้น ทางเลือกมีผลลัพธ์ของมัน ดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเลือกทางที่ดีกว่า การที่เราจะเลือกนะคะ การตัดสินใจมีผลต่อชีวิตอย่างไร ถ้าเราตัดสินใจดี เราก็จะนำพาชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าเราตัดสินใจในทางที่ไม่ดี เราก็จะไปสู่ชีวิตที่ไม่ดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราคบ เราตัดสินใจคบเพื่อนที่ดี เราก็จะไปสู่หนทางที่ดี หรือเขาเรียกว่าคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจากการที่เราตัดสินใจเลือกคบเพื่อนค่ะ ถ้าเราคบเพื่อนไปในทางที่ดี เราก็จะเป็นคนที่สำเร็จได้ แต่ถ้าเราคบเพื่อนที่พาเราเกเร เราก็อาจจะเรียนไม่จบไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ดังนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราเลือกค่ะ ชีวิตเราเลือกไปทางไหน เราตัดสินใจไปทางไหน ถ้าเราตัดสินใจไปในทางที่ดี เหมือนเรากำลังจะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมาย แล้วจุดมุ่งหมายมีให้เราพาไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เหมือนกับทางที่ดีกับไม่ดี ทางที่ดีคือเราไปสู่จุดมุ่งหมายได้ สู่ทางที่ไม่ดีก็จะพาเราวกกลับ แล้วก็ไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายค่ะ เราอยากเป็นแบบไหน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราค่ะ ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในปัจจุบันนี้คือการตัดสินใจเมื่อในอดีตของเราค่ะ ดังนั้นจงตัดสินใจให้ดีค่ะ ทางไหนดี ทางไหนที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จไปทางนั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องของโค้ชเอสอนการเงินก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ มาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money